เฮ้ย สวัสดีครับ ผมนายเอ็มนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ใน Dead by Daylight ความตายไม่ใช่ทางออก เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ <laughs> โอเค มาเริ่มเล่นกันนะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ ยืนยันกันเข้าไปนะครับ ยาวเหลือเกิน อ่านคอนวันแน่ๆอ่าเริ่มแล้วนะครับ อ่า มีสอนนะครับ อ่าเป็นนักฆ่าต้องทำยังไง อ่าเป็นผู้หนีรอดต้องทำยังไงนะครับ อ่าเอาอะไรดีก่อนดี เอาเป็นผู้หนีรอดก่อนแล้วกัน อ่าช่วยสอนกูหน่อย จะชนะยังไงจะรอดชีวิตยังไงจะช่วยผู้อื่นยังไง อืม เข้าใจเข้าใจโอเคเอาชนะยังไงก่อน อ่าเลเวลวิ่งหนี อ่าเพิ่งเคยเล่นนะครับ อืม ภาพประมาณ เพ สอง กึ่งกึ่ง เพ สามนิดๆเอ้ยอะไรอะอ๋อเป็นวิดีโอปะโท เอาไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวขอเอ่อ ปรับกราฟิกแป๊บนึงนะครับ Quality สุดสุดยังสุดแล้ว Adjust resolution with resolution ร้อย full screen นี่ full screen แล้วเหรอ Main volume headphone mute focus headphone นี่ อ่าอ่า invert language English โอเคบังคับเออขอดูสักนิดนึง ดับเบิลยู เอส เอ ดี โจมตี กดคลิกธรรมดา Interactive กดคลิกขวา ใช้พลังอ๋อกดคลิกขวาเก็บไอเทม space bar กระโดดไม่ได้โอเค Interact เน้นเอ่อกดทิ้งกดตัว R โอเค กดตัว R space bar คลิกขวานะ เล็งเมาส์ invert camera อี เอส ซี open overlay menu อี เอส ซี โอเค เออกลับ tutorial เอาอีกทีนึง how to win เป็นวิดีโอใช่ไหม อ่า หาเครื่องปั่นไฟนะครับ อ่า หาไฟที่แสดงออกมานะครับเป็นไกด์ของเรา แล้วก็ให้พลังงานนะครับ ต้องระวังตลอดเวลาอืม ซ่อมมันเอง ให้พลังงานเพื่อเปิดประตูนะครับอ๋อ แล้วก็หนีออกไปนะครับ อืม เหมือนจะง่าย จะอยู่รอดยังไงจะอะไรยังไง อ่ะพอละ มาแบบมั่วด้วยกันดีกว่า อ่า Quick Play เอ่อบูชา แวบ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย รอใช่ไหม ค้างอยู่ โอเค อือหือ อื้อหือ หนานี่ ยังไง กูคลิกอะไรได้บ้าง แล้วทำไมกูเป็นตัวผู้หญิงวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย เออ ทำอะไรไม่ได้ใช่ป่ะ อ๋อ แมตช์จะเริ่มในเวลาเท่านี้ โอเค โอเค เออ คุยตรงนี้ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Daily Rituals คืออะไรวะ มี reward จะให้รางวัล อ่า รอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือผมเล่นกับคนอื่นใช่ไหม ไม่ใช่บอทใช่ป่ะ เออ คน อ่า ชื่อ ไอ ดี น่าจะข้างบน ใช่ป่ะวะ ไม่รู้ว่ะ <laughs> กูกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอเค มาเริ่มกัน เมื่อกี้คนหรือบอทก็ไม่ทราบนะครับ อ่า เล่นแบบมั่วๆเลยนะฮะ อ่า มาแล้วครับ เสียง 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 หนีดิ ไปหาคนอื่นก่อน อ๋อ นี่ไง นี่ไง พวกเพื่อนเรา อ่า รวมพลกันได้ อะไรไม่รู้แหละ เยอะแยะไปหมดเลย ช่วยยังไง กด R Space Bar Active คลิกขวา ไม่มี โอ้ย เชี่ย ตกใจหมด ซ่อมเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หนีตามเขาก่อน เอ้ยเอ้ย ยู รอด้วย ยู ไม่รู้บอทหรือคน น่าจะบอทนะ โอเค คอยกวาดสายตาหาศัตรูนะครับ บอทแน่นอน วิ่งมันทางเดียวกันอย่างนี้ เอ้ย ไอเชี่ย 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 บอทไล่ บอทไล่ ฆาตกรอยู่แถวนี้ กดก้มไว้ กดก้มไว้ เอ้ยเกมแม่งน่าตื่นเต้นกว่าที่คิดอีก ไหนอะมึงเห็นอะไรอะ กูยังไม่เห็นอะไรเลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยอ๋อเดินเดินเหยียบกิ่งไม้โอเค จะทำให้มันรู้ตำแหน่งของเรา เออวิ่งชนขอบตลอดเวลานี้ก็ จะทำให้เออ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเสียงอะไรอยู่ตรงไหน โอเคมันยืนซ่อมกันอยู่ อ่ะคลิก ซ่อม ไม่มีอะไรอ๋อซ่อม generator โอ้ยเชี่ย spacebar ไม่รู้ เออเรียบร้อย เดี๋ยวเนาะยังไงเพื่อนเราหนีเราหนีตาม ไอ้เชี่ยเอ้ยเพื่อนกูเอ้ยไม่ หนีพ้นหนีพ้นหนีพ้น ไม่เพื่อนกู เจ็บขาใช่ไหมไม่ตายใช่เปล่า เฮ้ยศัตรูเห็นศัตรูเห็นหนีไอ้สัตว์หนีหนี เชี่ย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 หลบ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  โอ้ ไอ้เชี่ย คลานไปเพื่อนกูอยู่ไหน กูไปช่วยเพื่อนกูได้หรือเปล่า เอ้ยไม่ แอชลีย์อยู่ไหน แอชลีย์ อยู่ไหนวะ สังเกตเสียงฝีเท้า เสียงอะไรอยู่ไหน ไอ้เชี่ยเอ้ยเล่นฝ่ายคนมันโคตรกดดันอะ ยังกับกูเล่นเอาลาส แอชลีย์อยู่ไหน โอเคช่างมัน ซ่อม ไอ้เชี่ยหนี หนีก่อนหนีก่อนเอาตัวรอดก่อน ลบโอเคซ่อม เสียงอะไรวะ โอเคแค่เสียงหัวใจเต้น ไอ้เชี่ยหนี เอ้ยไม่หนี โอ้ยไม่เสียงเลื่อยไล่มาไอ้สัตว์ โอ้ยไม่ไม่หนีหนี เหยาะบ้างเดี๋ยวเหนื่อยไม่รู้มีเหนื่อยเปล่าวิ่งก่อนวิ่งก่อน เหนื่อยค่อยว่ากันอันนี้ไม่รู้จริงๆเอ้ย ซิกแซกซิกแซกหลบซิกแซกหลบ เลื่อยอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไอ้เชี่ยแถวๆนี้เอง หนีหนีไอ้สัตว์หนีซิกแซก เพื่อนกูไปไหนเนี่ย ไอ้เพื่อนเอ้ยอยู่ไหน โอ้ยไล่แต่กูวะ โอเคพ้น เห็นเปล่าวะ ไอ้เชี่ยเห็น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  โอ้ ไม่มี stamina ใช่ไหมวิ่งได้เรื่อยๆใช่ป่ะ ยังโอเคยังโอเค เฮ้ยเชี่ยเสียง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 วิ่งเสียงวิ่งเชี่ยเชี่ยเชี่ยศัตรู โอเค มันไปที่อื่นละแล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ย โอเคถ้าเกิดมันวิ่งมาเราต้องซิกแซกออกนะครับ ไม่เอาตรงนี้ใกล้ไป เออ เพื่อนกูไปไหนหมดไอ้สัตว์เอ้ย นี่กูเพิ่งเล่นตาแรกมึงใจเย็นดิ ไปไหนวะ ไอ้เชี่ยนั่นไงเชี่ยพ่อมึง โอ้ ไอ้เชี่ย โคตรตื่นเต้นโอเคซ่อมซ่อมซ่อม หาเครื่องซ่อมหาเครื่องซ่อมเชี่ยพ่อมึง นั่นไงเพื่อนเราคนนึงอยู่นู่น ไล่เพื่อนเราอยู่โอเคมีคนล่อความสนใจนะครับ รีบไปซ่อมเลยสักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง ไอ้เชี่ยเพื่อนกูโดนแล้ว สักเครื่องสักเครื่องสักเครื่อง ไอ้เชี่ยอยู่นู่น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  มันจับเพื่อนเราไปหรือไงวะ แน่ๆเลย เออ ไอ้เชี่ย ไปช่วยใช่ป่ะ โอเค ยังไงดีอะ คือเพื่อนกูตายยังอ๋อมีมีหลอดเวลาอยู่ต้องรีบไปช่วย มีหลอดเวลาอยู่มีหลอดเวลาอยู่ กูยังมาช่วยมึงทันกูยังมาช่วยมึงทัน เอาลงมา เออ ไอ้เชี่ยหนี เออ ไม่เออ อ่าไม่ ปล่อยกูไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยเอ็ดีรัวเอ็ดีรัว เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ ไอ้ไม่ปล่อยกูไอ้หอกหักปล่อยปล่อยปล่อยไอ้ปล่อยเอื้อ มันตายไหมเออหนีดิเฮียหนีหนีไอ้สัตว์หนี เพื่อนกูตายยังตายยังตายยังเออ เฮ้ยล่อให้ล่อให้มึงไปช่วยเพื่อนไป อ้าว ช่วยยังช่วยยังช่วยยัง ช่วยแล้วโอเคเยี่ยมมาก เออ เออยังไงยังไงฮิวฮิวฮิวเออ โอ้โห เยี่ยมมากเลยเพื่อน รอดไปได้อ้าว อ๋ออ๋ออ๋อมีแบบต้องกด spacebar อะไรด้วยใช่ไหมโอเคเรียนรู้เรียนรู้ โอเค thank you ไลเดอร์ บ้านไม่เอาเราซ่อมเราตามไอ้เหี้ยนี่ไปก่อน เออเออเออมาช่วยกันมาช่วยกัน อ๋อ spacebar โอเคโอเคโอเค เออโอเคกูช่วยให้ เสียงเพลงมาเสียงเพลงมา ไอ้เชี่ย โอ๊ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันไว้ก่อน เฮ้ยไอ้เชี่ยบักไอ้สัตว์ โอเค เฮ้ยไม่ เอาลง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  โอ้ย ขยันจับเพื่อนกูจัง ไอ้นั่นอะไรเนี่ย <laughs> บักใช่ไหม โอเค ตามไปช่วยเพื่อนนะครับ โอ้หนีออกมาได้หนีออกมาได้ โอ้ยเชี่ยอันตรายช่างแม่ง สังเกตเพลงเอาแล้วกัน เชี่ยเอ้ยหนี โอ้ตาหนึ่งเล่นนานแน่เลยอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้สนุกไอ้สัตว์ อ่ารอบนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมากับเพื่อนๆนะครับ รู้ละมันรู้มันรู้ตำแหน่งเราละมันรู้ตำแหน่งเราละต้องหนีละต้องหนีละ ใช่ป่าวะไอ้แดงๆเมื่อกี้คือมันรู้ตำแหน่งเราใช่ป่าวะ โอเคไปช่วยเพื่อนก่อนน่าจะสำคัญ หนีไปหนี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 ซ่อนซ่อนซ่อน ไอ้เชี่ยเห็นไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเลย โอเคกูรอให้กูรอให้ เออ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์วิ่งเร็วกว่าเราจำไว้เอ้ย เอ๊ะ ต้องวิ่งซิกแซกเข้าไว้ไอ้สัตว์เอ้ย ปล่อยกูลืมไอ้เหี้ยเอดับ เออ เอากดอะไรเนี่ยกดอะไรเนี่ยค้างเฉย เอ้ย เอื้อตาย อีหลี โอ้โห เรียบร้อย โดนบูชายัน <laughs> โคตรยากอ่ะ <laughs> โอ้ เกมอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่มันสนุกนะใช้ได้เลย โอเคครับก็ episode นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ <laughs> มาแบบทดลองเล่นขำๆนะครับ โอเคเดี๋ยวคราวหน้าอาจจะมีพวกพ้องตามมาเล่นนะครับ จะมันวิ่งหนีฆาตกรหรืออาจจะเป็นผู้ล่านะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเอาไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย